ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนที่บรูซลีจะดังไปทั่วโลก เขาเคยปะมือกับปรมาจารย์วัดเส้าหลิน นามว่าหว่องแจ็คแมน หลายคนเชื่อว่าเป้าหมายของไต้ซือหว่องคือการลงโทษลีที่สอนกังฟูให้กับชาวตะวันตก ณ มณฑลเหอหนาน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ปรมาจารย์หว่องแจ็คแมนจากวัดเส้าหลินได้ปะมือกับลูกศิษย์จากสำนักไทเก๊ก แต่ไต้ซือหว่องพลั้งมือสังหารคู่ต่อสู้ในครั้งนั้น ที่ซานฟรานซิสโกในหนึ่งปีต่อมาบรูซลีได้เปิดโรงเรียนสอนมวยหยงชุน เขาจะสอนเสมอว่าอาวุธที่ใกล้ตัวและดีที่สุดคืออะไรก็ต้องใช้อันนั้น นอกจากนี้เขายังรับจ็อบเป็นนักแสดงหนังบู๊อีกด้วย หลังจากถ่ายหนังเสร็จเขากลับมาสอนกังฟูแบบเดิม โดยครั้งนี้เขาพยายามพูดยั่วโมโหลูกศิษย์ระหว่างการต่อสู้ไปด้วย เพื่อสอนให้รู้ว่าความโกรธไม่ว่าจะมาจากเราหรือคู่แข่งมันจะทำให้เราเสียสมาธิในการต่อสู้ หลังจากปิดโรงยิมลูกศิษย์คนหนึ่งของเขาถูกแก๊งทวงหนี้ตามมาเก็บดอกเบี้ยบรูซลีจึงจ่ายดอกเบี้ยให้พวกนั้นไปคนละหมัดสองหมัด วันถัดมาลูกศิษย์ของเขาได้ข่าวว่าหว่องแจ็คแมนกำลังเดินทางมาที่อเมริกา เขาจึงมารอรับและพูดภาษาจีนแปลเป็นไทยว่าผมขอให้ท่านช่วยมาขัดรองเท้าให้ผมก่อนจะได้ไหมครับ จากนั้นเขาจึงอาสามาส่งไต้ซือหว่องที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง หลังจากข่าวนี้รู้ถึงหูบรูซลี บรูซลีก็คิดว่าที่หว่องแจ็คแมนมาเพราะว่าเขาเอากังฟูมาสอนฝรั่ง ในขณะอยู่ที่อเมริกาไต้ซือหว่องรับจ็อบเป็นเด็กล้างจานเพื่อเลี้ยงชีพ แม็กและโหน่งมาที่ร้านอาหารของเจ๊ดอกเหมยผู้เป็นเจ้าหนี้เพื่อมาจีบเด็กคนหนึ่งในร้านอาหาร เขาซื้อหนังสือเรียนภาษาอังกฤษมาให้กับเธอ แล้วเธอก็เอาไปสอนให้กับเด็กคนอื่นๆในร้าน แต่กฎของที่นี่คือห้ามติดต่อกับคนภายนอก และห้ามสอนภาษาอังกฤษให้กับเด็กคนอื่นๆ ทำให้เธอถูกต่อว่าจากเจ๊ดอกเหมย แม็กยังคงตีสนิทไต้ซือหว่องโดยหวังว่าเขาจะสอนกระบวนท่ากังฟูให้สักกระบวนท่าหนึ่ง ทั้งคู่มายืนสนทนากันที่สะพานโกลเด้นเกต ไต้ซือหว่องขอให้แม็กเล่าเรื่องอาจารย์ลีให้เขาฟังหน่อย แม็กจึงเล่าว่าอาจารย์ลีตั้งใจจะเอากังฟูมาออกรายการทีวี ซึ่งก็คือหนังของเขานั่นเอง ไต้ซือถามว่ากังฟูมีคุณค่าอะไรกับโยมบ้าง แม็กตอบว่ายิ่งเราแข็งแกร่งก็ยิ่งมีคนนับถือ ไต้ซือจึงสอนว่ากังฟูที่แท้จริงอยู่ที่ใจไม่ได้อยู่ที่หมัด แม็กเริ่มเข้าใจสัจธรรมของการเอาชนะตัวเองมากขึ้น และตอนนี้เขาเริ่มนับถือไต้ซือมากกว่าอาจารย์ลีแล้ว จากนั้นแม็กก็กลับมาที่โรงฝึกแต่กลับฝึกด้วยกระบวนท่าที่อาจารย์ลีไม่ได้สอน อาจารย์ลีรู้ว่าแม็กสนิทกับไต้ซือ เขาจึงขอให้แม็กไปเชิญไต้ซือมาหนึ่งหนึ่งกับเขาหน่อย แม็กมาเชิญไต้ซือถึงห้อง แต่ไต้ซือกลับสอนว่ากังฟูที่แท้จริงไม่ใช่การต่อสู้ แต่เป็นวิถีการใช้ชีวิตต่างหาก และอาตมาก็มาที่อเมริกาเพื่อล้างจานเท่านั้น เขายังบอกอีกว่าที่ฝึกกังฟูก็เพื่อเกียรติยศของตัวเอง แต่นั่นเป็นบาป เขาจึงเลือกมาล้างจานเพื่อลดความถือตัว ที่โรงเรียนสอนกังฟู อาจารย์ลีบอกว่าคู่ต่อสู้คนต่อไปของเขาก็คือแชมป์คาราเต้จากอเมริกาเหนือ และเขาจะเอาชนะคนคนนี้ให้ได้ด้วยนิ้วเพียงนิ้วเดียว พอวันจริงมาถึงเนี่ยอาจารย์ลีก็บอกว่าจากนี้ไปกังฟูจะยิ่งใหญ่กว่าบริษัทไหนๆ และเขาอ่ะจะได้เป็น ซี อี โอ พร้อมก็จัดการหว่องแจ็คแมนให้จบๆไปในวันนี้ ในสนามอาจารย์ลีได้แสดงว่ากังฟูเหนือกว่าคาราเต้อย่างเห็นได้ชัด และหว่องแจ็คแมนก็มาสังเกตการณ์ในการต่อสู้ครั้งนี้ด้วย อาจารย์ลีบังเอิญไปเห็นหว่องแจ็คแมนจึงเข้าไปท้าเขาเพื่อต่อสู้ ไต้ซือบอกว่าเขาว่าเห็นสิ่งที่ลีทำได้ แล้วยังเห็นสิ่งที่ลีทำไม่ได้ด้วย แสดงความเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด หว่องแจ็คแมนยืนยันที่จะไม่สู้และเดินออกไปจากสนาม เขายังสอนแม็กอีกว่าคนเราจะต่อสู้เมื่อปกป้องสิ่งสำคัญเท่านั้น ตกกลางคืนแม็กมาพบกับเด็กผู้หญิงจากร้านของเจ๊ดอกเหมย ทั้งคู่ไปเดทกันท่ามกลางราตรีที่มืดมิด ทั้งเขาและเธอมีความสุขที่ได้ใช้เวลาร่วมกัน
โอ้โอ้โห
ในคืนเดียวกันที่บ้านของโหน่งลูกน้องของเจ๊ดอกเหมยได้มาพังร้านเนื่องจากโหน่งไม่จ่ายส่วยให้แก๊งเจ๊ดอกเหมย สถานการณ์มันบังคับให้เขาต้องเป็นเซียนกังฟูในวันนี้ เขาเอาชนะลูกน้องจนมาถึงตัวหัวหน้า เพียงการทักทายไม่กี่หมัดโหน่งก็วาร์ปไปอยู่โรงพยาบาลแม็กมาเล่าเรื่องนี้ให้อาจารย์ลีฟังแม็กบอกว่าที่โหน่งไม่จ่ายส่วยเพราะทำตามอาจารย์ลีและยังขอให้อาจารย์ลีช่วยเหลือเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ที่ร้านเจ๊ดอกเหมยอาจารย์ลีบอกว่านี่มันไม่ใช่ปัญหาของเขาแม็กจึงไปขอร้องไต้ซือหว่องให้มาช่วยเขาแทนไต้ซือก็บอกว่าเขาอะมาเพื่อล้างจานไม่ได้มาตีใครไอ้แม็กมันก็เล่าว่าท่านอะห่วงแต่ตัวเองห่วงแต่อาบัติไม่กล้าสู้กับใครไต้ซือจึงเล่าเรื่องที่เขาอะกลัวจะเสียหน้าแล้วก็ใช้วิชาต้องห้ามในการแลกเปลี่ยนวิชาจนทำให้อีกฝ่ายบาดเจ็บปางตายแต่แม็กมันก็ไม่สนใจยืนยันที่จะไปช่วยผู้หญิงให้ได้ไต้ซือเนี่ยก็ใจอ่อนยอมมาสอนมวยให้แม็กขั้นพื้นฐานน่ะเขาให้แม็กต่อยแต่แม็กก็ต่อยไม่โดนเลยสักหมัดขั้นต่อไปน่ะเขาให้แม็กต่อยมาที่หน้าแล้วที่เขาจะไม่หลบเลยและนี่คือบทเรียนกังฟูขั้นที่หนึ่งรู้จักคู่ต่อสู้ไอ้แม็กมันก็บอกว่าไม่เอาอ่ะมันไม่ยุติธรรมนี่คือบทเรียนข้อสองรู้จักตนเองหลักกังฟูก็มีแค่สองข้อที่เหลือก็พลิกแพลงเอาเสร็จแล้วเนี่ยไอ้แม็กมันก็มาบอกลาอาจารย์ลีพออาจารย์ลีรู้ว่าแม็กอะไปฝึกวิชากับไต้ซือมาอาจารย์ลีก็บอกว่าฝากไปบอกไต้ซือด้วยว่าพร้อมหนึ่งหนึ่งเสมอถัดมาเนี่ยเจ๊ดอกเหมยก็มาหาแม็กบอกว่าถ้าไต้ซือยอมสู้กับอาจารย์ลีมันจะปล่อยตัวเด็กผู้หญิงคนนั้นไปไอ้แม็กนี่ก็มาดักรอหน้าห้องเลยบอกจารย์ช่วยผมหน่อยเถอะมันก็เล่าอีกว่าเรื่องเนี่ยสำคัญกว่าเรื่องล้างจานอีกนะไต้ซือเนี่ยก็ตรงไปที่โรงเรียนสอนกังฟูเลยแล้วก็บอกว่าอาตมาน้อมรับคำท้าพอเรื่องมันดังไปทั่วเนี่ยก็มีบ่อนเปิดรับพนันเต็มไปหมดเลยทางจารย์ลีเนี่ยก็ฟิตที่จะเอาชนะไต้ซือทางไต้ซือเนี่ยก็อยากจะสั่งสอนลีให้ถ่อมตัวซะบ้างตอนเช้าเนี่ยไอ้แม็กก็มารับสาวที่ได้รับการปล่อยตัวแต่ผู้หญิงก็บอกว่าเอ้าแล้วผู้หญิงคนอื่นๆที่ลำบากมากันหนูอ่ะไอ้แม็กนี่ก็หน้าเหวอเลยกูไม่น่าใช้กระเจียวนำทางไอ้แม็กนี่ก็รีบมาหาไต้ซือบอกว่าซิ่วหลานจะไม่ออกมาถ้าไม่ยอมปล่อยสาวคนอื่นๆด้วยโยมจะเห็นกีดีกว่าทีมเวิร์กไม่ได้นะไต้ซือบอกว่าไม่ต้องกังวลยังไงซิ่วหลานก็ได้ปล่อยตัวที่เขากังวลก็คือจานลีจะเอากังฟูไปเผยแพร่ในทางที่ผิดพอวันจริงมาถึงเนี่ยบุรีก็เข้าไปท้าไต้ซือเลยท่านคิดว่าจะฆ่าผมได้เหรอเปิดฉากมาเนี่ยบุรีก็จิ้มเข้าไปที่เบ้าเลยแต่ไต้ซือก็ปัดออกได้จานลีเนี่ยก็บุกใส่ไต้ซือนานเป็นนาทีเลยทางไต้ซือเนี่ยก็มีโต้กลับบ้างเล็กน้อยจานลีเนี่ยก็หัวร้อนแล้วก็พูดขึ้นมาว่าทำไมท่านไม่เอาจริงอ่ะก็เพราะโยมมาอยากให้อาตมาทำเช่นนั้นจานลีก็โมโหทีนี้ก็รัวใส่ไม่ยั้งเลยไต้ซือเห็นว่าลีกำลังโกรธก็เลยเตะสั่งสอนไปทีหนึ่งการต่อสู้ระหว่างมวยเทพและมวยข้างถนนเป็นไปอย่างดุเดือดมวยข้างถนนไล่ต้อนมวยเทพท่ามกลางพยานนับสิบชีวิตลีไล่ต้อนไต้ซือจนมาถึงสุดขอบของบันไดไต้ซือจึงสอนเขารู้ว่ากังฟูที่แท้จริงมันไร้ขอบเขตแนวทางของอาตมาน่ะมันไร้ขอบเขตจากนั้นจานลีก็โดดตามลงมา ไต้ซือจึงกล่าวชื่นชมเขาว่าโยมเริ่มทะลุขีดจำกัดของตัวเองแล้ว ไต้ซือแสดงเพลงหมัดที่เหนือกว่าออกมา มองจากดาวอังคารก็รู้ว่าเขาชนะ ทุกคนนี่ก็อึ้งไปเลย เชี่ยจานลีแพ้ว่ะ แต่จานลีก็บอกว่าถ้าผมยังไม่ตายท่านก็ไม่ชนะ ไต้ซือจึงสั่งสอนด้วยการตันหน้าเข้าไปหนึ่งที แต่ดูเหมือนว่าจานลีจะพัฒนาระหว่างการต่อสู้จนมองกระบวนท่าของไต้ซือออกทั้งหมด เขาใส่ช่องโหว่ถีบไต้ซือจนล้ม ทั้งคู่กำลังใช้กระบวนท่าสังหารเข้าห้ามหันกัน แต่สิ่งที่ถูกสังหารคือจิตใจอันชั่วร้ายในตัวอาจารย์ลี ชัยชนะในครั้งนี้จึงตกเป็นของศิษย์และอาจารย์ ที่นำพาให้ผู้หลงผิดกลับมาเดินในเส้นทางที่ถูกต้องได้ ทางบ่อนน่ะก็ไม่รู้ว่าใครชนะกันแน่ ก็เลยมากดดันเจ๊ดอกเหมยให้ไปบอกสองคนนั้นน่ะให้ยอมแพ้ซะสักคนหนึ่งไอ้แม็กนี่ก็มารับตัวซิ่วหลานตามสัญญา แต่เจ๊ก็บอกว่าถ้ายังไม่ได้ตัวผู้ชนะซิ่วหลานจะต้องไปอยู่ซ่องไอ้แม็กนี่ก็เอาอีกแล้วไต้ซือครับรีบประกาศหาผู้ชนะเถอะไม่อย่างนั้นซิ่วหลานลำบากแน่นั่นมันก็เรื่องของโยมอาตมาตั้งใจมาเพื่อล้างจานแม็กนี่ก็กลุ้มใจเลยมานั่งระบายกับเพื่อนแล้วก็บอกว่าเออเดี๋ยวกูไปลุยพวกแม่งคนเดียวเลยมาถึงเนี่ยเข้าหลังร้านไม่พูดไม่จาจะซัดหน้าแม่งอย่างเดียวเลยสุดท้ายก็มานอนกองอยู่หลังร้านจาลีกับไต้ซือรู้ข่าวก็เลยรีบขับรถมาดูบทเรียนข้อที่หนึ่งรู้จักคู่ต่อสู้ของตนปรมาจารย์กังฟูทั้งสองก็ได้เข้ามาถล่มร้านเจ๊ดอกเหมยจบด่านหนึ่งเนี่ยก็ไปต่อกันที่ด่านสองไอ้พวกด่านสองนี่ก็พอมีวรยุทธ์ขึ้นมาหน่อยแต่ก็ยังสู้จาลีกับไต้ซือไม่ได้มันก็เลยไปคว้ากระบองหงอคงมาไล่ฟาดไอ้คนเนี่ยมันก็เอาสนับมือออกมาใช้แต่ก็ยังสู้ปรมาจารย์กังฟูไม่ได้ที่ชั้นสามพวกเขาเจอคู่ต่อสู้ที่ใช้อาวุธเป็นมีดและขวานแต่ฝีมือนั้นก็จ่อกว่าไอ้พวกข้างล่างอีกมันโมโหจึงควักปืนขึ้นมาก็เลยโดนแม็กฟาดหัวไปทีหนึ่งพอมาถึงชั้นสุดท้ายเนี่ยก็เจอเจ๊กับบอดี้การ์ดของเขาแม็กเนี่ยก็รีบมาหาตัวซิ่วหลานเลยพวกมันก็บอกว่าถ้าบอกว่าใครชนะมันก็จะปล่อยตัวซิ่วหลานไปไต้ซือจึงบอกว่าจาลีชนะจาลีก็บอกให้ปล่อยสาวใช้ทั้งหมดในไชน่าทาวน์ซึ่งพวกนั้นก็ยอมรับแต่โดยดีแต่มีคนนึงไม่ยอมมันควักปืนออกมาแต่จาลีก็โดดถีบไว้ได้ก่อนสาวๆถูกปล่อยตัวแม็กซี่โคงหักหน่งชนะเดิมพันจานลีเปลี่ยนเป็นคนใหม่และหว่องแจ็คแมนเดินทางกลับประเทศถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้ FastStoryTH ด้วยนะครับ